ตอนนี้อู่ธวัชชัยการช่างมีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าคนไหนอยากเห็นคลิปรถใหม่ก่อนใครๆเนี่ยก่อนใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อได้รับการแจ้งเตือนโพสต์ใหม่ๆในแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Hino Victor 500 FL1A S1A SHT นะครับซึ่งคันนี้ก็จะเป็น นี่เนาะนะครับก็คือรถคันนี้แหละนะครับผมก็ <laughs> ซึ่งอันนี้คันนี้ผมจำไม่ได้ว่าผมเคยรีวิวไปหรือยังน่าจะเคยรีวิวไปแล้วนะแต่คันนั้นน่าจะเป็น Victor โฉมเก่าปะถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นโฉมเก่าเนาะแต่คันนี้เป็นตัว Victor Neo นะกระจังหน้าก็จะเป็นสีเงินๆนะครับ นี่เนาะ นะครับผมก็นี่นะครับคือตัวรถคันนี้ผมไม่รู้นะความยาวมันเท่าไหร่แต่น่าจะยาวมาก <laughs> นะมันเดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยวผมลองไปยืนอยู่ประมาณกลางคันแล้วกันเนาะ นะครับ มันก็ยาวนะเพราะว่าสังเกตตรงนี้มันจะมีช่วงเยอะนะครับ และคันนี้ผมที่ผมบอกว่ายาวเนี่ย คุณผู้ชมเห็นคันนี้ไหมคันนี้นะครับก็คือฮีโน่ที่ยอดนิยมในอู่เราเลยที่มาบ่อยๆนะครับก็คือ FM1A นี่จำคันนี้เอาไว้นะ จำไว้นะครับแล้วก็ไปดูอีกคันหนึ่ง จอดหันข้างเดียวกันนะท่าเดียวกันนะครับ อันนี้คือ FM1A นะ สังเกตไหมครับเห็นไหมล้อมันจะอยู่ติดอยู่ใกล้กระถังน้ำมันมากกว่านะครับอันนั้นจะอยู่ยาวกว่า นะก็คือคันนี้ยาวกว่านั่นเองเนาะนะครับผมก็ คันนี้นะครับเป็น Victor 500 Victor 5เป็น Victor 500 FL1A นะครับก็ เป็นรถพ่วงเพลาเป็นรถ10ล้อเพลาเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น FM1A จะเป็น2เพลาใช่ไหมอันนี้ขับเคลื่อนอันนี้เป็น10ล้อเพลาเดียวนะ ครับผม นี่เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด ด้านหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับด้านหน้านะก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับด้านหน้าก็จะมีไฟนะครับน่าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ ครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนาะ นะครับแล้วก็มีตรงนี้ เหมือนเป็นที่เหยียบน่าจะเป็นที่เหยียบเพื่อไปเช็ดกระจกมั้งนะครับเพราะว่ามันมีตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวน่าจะนะครับมีไฟเลี้ยวมีเขียน Hino Victor 500นะครับแล้วก็โลโก้ Hino เนาะ แล้วก็กระจังหน้านะครับ แล้วก็กระจกอะไรอย่างนี้เนาะ นะครับมาดูด้านข้างนะด้านข้างนะครับคันนี้นะครับจะเป็นบันได3ชั้น นะครับ1 2 3 3ชั้นนี่3ขั้นดิไม่3ชั้นเป็นบันได3ขั้นนะครับซึ่งถ้าเป็น ไอ้ Victor ตัวนู้นเนี่ย 1A เนี่ยมันจะเป็นบันได2ขั้นนะครับแต่ถ้าอยากได้3ขั้นเนี่ยก็ต้องสั่งต้องทำนะ ทำซึ่งอุ่นเราทำได้นะครับถ้าอยากเอา FM1A มาเพิ่มขั้นเนาะเหมือนคันที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้าของโรงสีแสงซับนะ คันสีน้ำเงินนะครับ นี่ก็อันนี้ก็ทำได้แหละเนาะ นะครับแต่นี้รุ่นนี้เขาให้มากับโรงงานเลยนะครับแล้วก็มีเขียน FL1A Euro 3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับถังน้ำมันน่าจะ600ลิตรได้ไหมหรือ400ลิตรหรือ500ลิตรไม่รู้อะ เดามั่วไปเลยนะครับแต่ผมกะว่าน่าจะประมาณ500ลิตรแหละ ไม่ก็600สักไม่ก็500 600นี่แหละนะครับ นี่ที่อันนี้เป็นแบตเตอรี่เนาะตรงนี้ ผมน่าจะเผยแพร่ไม่ได้นะเพราะมันเป็นเกี่ยวกับพวกแชสซีพวกอะไรเนาะ นะครับหมายเลขแชสซีเนาะ นี่ นะครับก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ยาวมากไม่รู้ยาวกี่เมตรอะเนี่ยเดี๋ยวต้องถามพ่อนะครับคันนี้ นะครับด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ เนาะ ไฟเบรกนะครับก็ปกติเนาะฮีโน่ก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ มันก็มียางอะไหล่มาให้นะแถมมากับโรงงานนะครับเป็นยาง Bridgestone เนาะ นี่ครับนะครับนั่นคือด้านข้างฝั่งนึงเดี๋ยวเรามาดูยางดีกว่ายางเป็น Ecopia เหมือนเดิมนะ Ecopia R150 นะครับ มีท่อไอเสียแต่รถคันนี้ยาวจริงยาวมากนะครับผมไม่เคยเห็น10ล้อยาวขนาดนี้ หรืออาจจะเคยเห็นแต่ไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ถังลมนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ Hino รุ่น A09C-TH นะเป็นเครื่องดีเซล4จังหวะ6สูบเรียงแนวตรง Overhead Crankshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ Turbo Intercooler นะครับแล้วก็ นะคันนี้นะครับแรงม้าอยู่ที่344แรงม้าก็คือเท่ากับตัว FM1A นะแรงบิด 1,275 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 8,866 ซีซีนะครับเป็นเครื่อง6สูบเนาะ นะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานไอเสียเป็นแบบ Euro 3นะครับผม นี่ไงผมเจอความจุถังน้ำมันแล้ว <laughs> นะครับ ถังน้ำมันเนี่ยความจุอยู่ที่390ลิตรนะผมถ่ายเดาว่าคันนี้เป็น400ลิตร500ลิตรก็ใกล้ๆเคียงกันเนาะ <laughs> ไม่ใกล้เคียงอ่ะ500 6 400-500 ลิตรเนี่ยนะครับคันนี้300ถังน้ำมัน390ลิตรนะ คันนี้ ผมไม่รู้ว่ายาวกี่เมตรนะขอเปิดสเปคแป๊บนึง น่าจะยาว9เมตรมั้ง <laughs> นะครับเพราะว่าอันนี้ผมดูไม่เป็นนะแต่เท่าที่ลองดูเนี่ย มันเขียนว่า 9,645 มิลลิเมตรน่าจะยาว9เมตรนะครับ รวมหัวเก๋งนะ <laughs> น่าจะอันนี้น่าจะรวมหัวเก๋งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ยาวมากอะ แต่ยาวกว่ากระบะยาวกว่า10ล้อทั่วไปแน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองมา ดูรายละเอียดของ ภายในรถกันบ้างเลยดีกว่านะครับ อันนี้ยับหน่อยแต่อาจจะเห็นรายการรีโนเวทรถเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้เนาะก็ไม่รู้ว่าจะ เสร็จตอนไหนเหมือนกันนะโอเค โอ้เปิดง่ายขึ้นหรือนิ้วผม มีแรงแล้ว <laughs> นะครับ เปิดมือเดียวได้แล้วนะอันนี้นะครับ นี่นะผมบอกแล้วผมจะดูตรงเนี้ยว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ นี่เนาะ มันทำเป็นสำคัญก็จะเพิ่มความง่ายในการ ขึ้น10ล้อนะครับ นี่มีระบบถุงลมนะ เป็นเบาะเป็นแบบถุงลมนะ ก็จะแบบมีเสียงฟึดฟึดฟึดเมื่อกี้นี้นะครับ เพื่อนี่เนาะนะครับ เป็นแบบขึ้นลงเนาะ เพื่อแบบให้ปรับให้คนขับได้ขับแบบ สบายอะไรอย่างนี้เนาะแบบเข้ากับสรีระนะครับ เกียร์เป็นเกียร์8 speed นะ หรือ9 speed น่าจะ9 speed นะครับ ตามสเปค นะแล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น เหมือนฮีโน่ทั่วไปเลยนะครับ เรือนไมล์ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ก็มีคล้ายๆกับรุ่นเหมือนรุ่นทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดประตู นี่นะครับ นี่เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็นะครับ เพื่อจะเป็นวิทยุเนาะวิทยุก็ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มีพวกแอร์อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เปิด วางแก้วน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ มีเบรกมือนะครับ มีไฟเปิดหัวเก๋งนะครับ ไฟเปิดหัวเก๋งก็เปิดได้ตามปกตินะ อันนี้เป็นเบาะนะครับ เบาะคนที่สามซึ่งผมขอไม่เปิดนะ เพราะเขามัดอะไรเอาไว้เนาะ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพวกนู่นนั่นนี่เนาะ นะครับ แล้วก็เบาะฝั่งคน ผู้โดยสาร แล้วก็ที่นอนของคนขับนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเขียน ว่าแบบสัญญาณไฟเตือนของรุ่น 500 Victor นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเผื่อบางคนดูก็ดูได้ แล้วก็เตือนพวกอะไรพวกนี้นะครับผม ที่บังแดดก็ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่และยาวนะครับ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา นี่ดีกว่า เดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ครับจะเป็นอุปกรณ์พวกแม่แรงของฮีโน่เนาะก็เก็บอยู่ในกล่องนะครับ นี่ถ้ามองกับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่มีเขียนนี่ด้วย วันผลิตนะครับ นะ แล้วก็พวกกล่องเก็บของอะไรอย่างนี้ซึ่งผมขอไม่เปิดอะไรเยอะแล้วกันเนาะถ้าคนไหนสนใจอยากติดต่อสอบถามเรื่องรถบรรทุกเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับโทรมาหาพ่อผมเนาะในเบอร์ที่ให้ตอนจบคลิปนะครับเนี่ยเดี๋ยวบางคนอาจจะแบบอยากต่อกระบะหรืออยากทำหรืออยากต่อตัวพ่วงเราก็ทำหมดนะครับรถเทรลเลอร์เราก็ทำด้วยเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปและบ๊ายบาย see you again next time สนใจอยากต่อรถบรรทุกโทรหาเบอร์พ่อผมได้ตอนจบคลิปนะครับ ไปละบ๊ายบาย